อ่า คราวนี้นะคะที่เราจบขึ้นโซ่หนึ่งไว้นะคะ จากคลิปที่แล้วนะ เราจะ C ลงตรงนี้ค่ะ C ลงตรง ห้าโซ่ถัดไปตรงนี้เลย C นะ C แล้วนะคะ ให้ทุกคนถักโซ่ขึ้น สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถัก สาม เอฟ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สาม เอฟ แล้วนะ อ่า ถักโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง พันหัวเข็ม F ลงตรงนี้อีก สี่ เอฟ ค่ะ หนึ่ง อันนี้คือเหลี่ยมแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่า อันนี้มุมนะคะ มุมได้แล้ว เหมือนจะเหมือนกันต่อจิ๊กซอว์นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ลงตรงนี้ ห้า เอฟ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พยายามถัก F ให้เท่าๆกันนะคะ ห้า แล้วนะ ตรงนี้ ห้า เหมือนกันค่ะ F ห้า ค่ะ ห้า ครั้งค่ะ ห้า F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบแล้วนะคะ มุมนะคะ เราจะถักตรงนี้ มุมนี้เหมือนกับอันนี้เลยค่ะ ถัก สี่ เอฟ ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่ เอฟ แล้วเราก็ขึ้นสองโซ่นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ สี่ เอฟ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ อืม อันนี้ด้านแรกนะคะ ด้านที่หนึ่งนะ มุม มุม มุมของแต่ละด้านนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือ ห้า เอฟ ห้า เอฟ แล้วก็ สี่ เอฟ สองโซ่ สี่ เอฟ นะคะ อันนี้ลงห้า ลงห้าก่อนนะคะ อันนี้ลง ห้า เอฟ นะคะ แล้วก็ลง ห้า เอฟ นะ อ่า ห้า เอฟ แล้วนะคะ เรามาด้านที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ด้านที่สองแล้วนะ ห้า เอฟ แล้ว ตรงนี้นะคะ มุมนะคะ สี่ เอฟ สองโซ่แล้วก็ สี่ เอฟ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สองโซ่นะคะ แล้วก็ สี่ เอฟ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ อ่า ได้สองด้านแล้วนะคะ พอเราทำมุมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลงตรงนี้ห้า ตรงนี้ห้านะคะ มุมนี้เป็นมุมสุดท้ายก็คือ สี่นะคะ สี่ เอฟ สองโซ่แล้วก็ สี่ เอฟ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้า เป็นห้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจบงานนะคะ ทั้งทุกเหลี่ยม ถักจำนวนเท่ากันเลยนะ อ่า พอเราได้ครบแล้วเราจะจบตรงที่สามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงไปเลยค่ะ สี่ลงนะคะ หนึ่งโซ่ไว้ก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เป็นการ X รอบงานครั้งสุดท้ายโดยที่เราจะถักชิ้นงานรวบไปด้วยนะคะ เป็นคลิปถัดไปนะคะ